ก็ชอบมิวกี้มาร์กกับมาร์คทองคำค่ะ เพราะว่ามิวกี้มาร์กอะคือแบบ มันเร็วดีอะเพราะว่าทาไปเนี่ยมันเห็นผลเลยอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็ดูขาวขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็มาร์คทองคำอะ
หนูขาวอยู่แล้วนะ หนูยังอยากขาวอีกเหรอ
ก็ดำแดดแล้ว
ดำแดดนี่ด่าพี่วะเนี่ย <laughs> พี่ดำจริงไม่ได้ดำแดด
แล้วส่วนมาร์คทองคำอ่ะเป็นคนที่มีสิวผดแล้วก็บางทีสิวอักเสบก็ขึ้นมาบ้างอะไรอย่างนี้แล้วพอทาไปอ่ะปกติอ่ะแม่เวลาจะขัดหน้าให้หนูเขาจะบ่นว่าทำไมสิวมันเล็กๆมันสากๆมือแม่อะไรเงี้ยแม่ก็จะบ่นแล้วพอทาเนี้ยทานี้ไปอะค่ะแม่ก็เลยแบบมาทักว่าเฮ้ยทำไมสิวผดมันไม่มีแล้วมันดูใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อ่า อืม
ก็ชอบมันสิวยุบดี
ชอบ โอเคอ่ะปรบมือให้น้องปุ้ยหน่อย